สบายดีพี่น้องพร้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อ
พี่มาเสร็จแค่ คราวนี้มีแจ๊คขึ้นมาไหม
เน้นๆเลย
ผู้ดีหืนห่อนบ่นี่คือยังเย็นแน่เลย
อืม ดีเชียนฮอนในจังหน่อย อือหือพี่น้อง
เนยบ่แม่นคือเก่าเลยเนยบัด
เห็ดมาเช็ดมือนี่
แต่ละเทื่อน่ะมีแต่
ลองดูนี่อืม
พากันเบิ่งหนูตาที่ข้างเลยโอ้
หอมแค่เนยสิว่าเลย
อืม
โอ้ยลูกข่อยไปแล้วกว่า
ว่าถูก
ถ้าถึง
เอาในแม่พักนี่จะเอาอะไรอะไร
ไปหาข้าวอีก ผูมือเปื้อนแล้วนี่
มาพี่น้อง
โอ้โหเดี๋ยวนี้ โอ้รับตาเลย
<laughs>
ยิงใส่เลย
ช่างดิ
รับตาปิงปิง
ว่า
รับตาบ่แม่นคำพ้องโลดทรงเดียวกับคำพ้องนะ
พ่อบ่
เออเดี๋ยวเดียวเลย
อันเดียวกันโลดแล้วกับคำพ้องนะรับตานะ
เขากำลัง ถูดเฮ้ยถูดอันเดียวน่ะ
<laughs> เออ
ถูดดื้อ
นี่เดี๋ยวเดียวนะไกลล้างไกล
เออ
โอ้ย
ไปไกลมา
เออแม่นโลดแล้วนะสายตาคำพ้องโลดปิ๊เลย
นี่ใช่เพิ่น
เห็นแล้วคือว่า
หยิบเอาเลยอันไหนเอาลายซ้ำได้ซ้ำตัวเองกินเด้อข้าวปุ่นนะ ซ้ำตัวเองกินเบิด บริการตัวเอง
เพราะมันเลิศไปลุกมาอย่างหลังเนาะใช่ว่าสิดื้อว่าออกมาเนี่ยซ้ำกันเลยว่ะ
พักอันนี้แน่
มาจิบน้ำ
รับตา
อ่าใช่
อ้าวบอกพักค่ะพัก
ว่า
ใส่ละลายแล้วนะมันจึงได้สดคัก
เราจะใส่พัก ไอ้คืออะไร
มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอน
กินหลดใส่กัน เสียชนะ
ตอนบ่าย
บ่วง
พัก
อืมเอา
อายุพักให้มาทั่วนั่นเออ
ใช่แล้ว
นะมัก
ใช่แล้วเลย อืมถั่วใหญ่ไปสิเอาก็เอาถั่วใหญ่เอา
น่ะเลย
พัก น้องนัชชาอายุเอาไปเสาให้
มาพี่
ถ้าให้
ยุบเอาซะก่อนไป
น้องมา
กระปุ่นมาได้
จะสิเอา
นี่นะ พูดนะพ่อได้เลยจ้ะ
พ่อจะห้ามไหม
โอ้
มาสามพักให้ไปเสาแน่
แม่เขาหยิบมาไป
เจอเจอเจอไกลไกลจะไปตีเป็ดน้อยเป็น
อืม ถ้าอยากได้พักหยัง
ตัวน้อยๆนี่ก็เก่งแท้
ใส่กระปุ่นนะจ้า
เอาปอ
กินเบิด
ใส่
กินหน่อยแท้
เอาแล้วของปออยู่เองเอาละบ่
ยิบหนึ่ง ไปยิบเดียว อืม กินในระจุด
ดูมาถาม ดูพระดาว
เอ็ง
สุพระดาว
เราอยากกิน
เอาตักให้เขา
มาจะตักน้ำจะให้มา
วางดีๆเด้อมือเด้อ มือสะดวกมือ
มือไหนมือลวกมือเนยมือไหนนะ
ตีนเอาบ่ตีนไก่ อืม อืมพ่อน้ำน้ำ อืม อันนั้นซ่า
พ่อจังตักเอาไหม
ไม่บ่อีกก็เอาไปกินหมดไปบ่ลำเด้อ
พ่อเบิ่งแนะนำนะ
ตีนเอาให้ตีนหนึ่ง
ถ้าพ่อเอาไหมบอกตักให้ไหม
อืม อืม พ่อของมันเขาท่านได้เอา อืมนั่นน่ะ ว่าสิเป็ดสิแค่นี้
หนึ่ง
น้ำเย็น
สอง
สวัสดีพี่น้อง
หยิบเอาเมื่อไหร่เอาเอาลูกขับปุ่น เขาว่างถ้วยเหรอ
ว่าเอาแต่ได้นอกเบิ่งทางใดเลย
เล่นคือกันหันเลย
มันบ่ถือไล่มันน่ะ พี่เอาไปเลย
เด็กน้อยไปฟังมันต้องยิบทีละจับทีละจับ
โอ้ยหน่อยพังอยู่เลย ข้าวบ่ถูก
เอาลูก
มันได้อีก
มาหาเสียยังลูก
มันได้ยัง
อยากได้ยัง เอาเอาลงเอาซอยเอาถั่วใหญ่นี่
พักเขากับบ่มักปานใดบ่
เอาไหมคะ
ไม่มักแต่บักแตงไปกินข้าวปุ้นบักแตง
กินบ่ได้กินบ่ได้
โอ้ย
อืม
เออ
เนี่ย
เฮ็ดอิหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยรับแต่
กินบ่ได้
อันนั้น
ปลาปิ้งใช่บ่
ตัวน่ะป้อนเขาเป็นเท่าใดแหละยังบ่แล้วอยู่
บ่เบิด
คลิปได้คลิปนั้นยังบ่แล้วอยู่
อ๋อ
เอาบุรพา
แซ่บๆเหมือนกันเป็นไงกับข้าว
ไอ้ป่าลุงไอ้ป่าลุง
กินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อป้าลุงเด้อ
จะสิ แม่
แซ่บเป็นพี่น้อง
มาเด้อแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
เดี๋ยวถึงจะกินทีหนึ่ง
สบายดีขนมจีน
ไอ้บอกพอ ตีนไก่ก็เอาเด้อ
ปลาคาทอง
ยากะทิไก่วันนี้น้ำไก่หน่อย
อืมแซ่บนุ่มไก่
อืมปลาคาทอง
แซ่บ
แซ่บบ่ น่านติดใจเลย
แซ่บ
แซ่บบ่
เด้ ปลากระป๋องทุกเทื่อเขาบ่ค่อยมักปานใด
แซ่บ
หน่อยมันจะปลากระป๋องเลย
เรากินอยู่เขาบ่
ไก่บ้านแซ่บแซ่บ
ไปป่าแล้วไปเอาอยู่ป่า
ไก่ป่า ยิงไก่หือเอา นำ
เอามามาเด้อมามา
กินไก่คือได้ใช่เพิ่นว่า
แซ่บ
น้องเนซ่าอามาจะคือลายจะกินไก่
เอาดีว่า
ไก่ตัวเดียวก็คือมีตีนหลายแต่นี่
อืมมันถึงงงคือกันนะฮะ
เอาลง
นั่นนะเจ้าผมนะจ้า
อืม แม่นี่ใช่ก่อน
ตอนนั้นเขาก็อยู่
เบิ่ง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 มาห้ามมา
อันนี้ขอกินผักอะไร
ก่อนกับป้าสิอ้ำเอาอ้ำเอาเนี่ย
อ้าว
ว่าหมักข้าวเหนียวผมไม่ได้หมักข้าว
อย่าเฮ็ดเอื้อยมาก่อนย่ามาพี่มา
ข้าวเหนียวนะป้อนบ่อิ่มจะเถื่อได้หมดเลยหมักเอาหมักเอา
จ้าจริงจ้าจริงจริงจ้าอะจริงจริงจ้าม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 า จริงจริงจ้าจริงจริง จริงจริงจ้าจริงจริง
หนักมันจะใส่อีกไหมก็
บ่พอพอสำนำ
พอ
บ่พอตักเอาเอารถมามันเร็วกว่า
ช้อนหน่อย
อย่าไปเฮ็ดเอื้อยแม่ว่าโอ้
อืม นั่นแหละนั่นแหละ เจ้าไป
มันอยากดึงผมพันมันก็เศร้าไปใช่ มันดึงโลด พี่ยังทำนี่พี่หนาสิทำได้
อืม
เด็กน้อยคู่มือนี่
พี่น้อยสิหายน้ำบ่จักที่นี่
ก็สิตีอยู่ดอก
เขาสิตีเพิ่นแล้วเพิ่นสิยุมเขา
เออ
หลายเทื่อเขาสิตีเพิ่นน่ะตี เจ้าสมยังสมมะขามนี่
ต้องขอต้องออก บอกไปเด้ บอ
ใส่ลูกค้ามน้ำมันจังแสบ
นะ
อืม
อืม
ตามเปียก
น่ะได้ผมเข้ามาเลยค่ะ
น้ำนะคือคือน้ำตลาดนี่แหละ
เออแต่เก่านั้นบ่แมนบ่เนย ตัวนั้นน่ะมากอยู่บ่
มันปลากระป๋องคือสิบ่ปานใด
หรือว่าบ่มาก อืมเขาบ่มันได้เด้ กินน้ำกินครึ่งหนึ่งขิมครึ่งหนึ่งเลยนี่ เออเดิน
อีก
อ่าจะไม่เห็นตาพิงใช่ใช่ใช่
เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้ว
อ้าว เดี๋ยวต้องไป
นับตาใช่
บางคนคนยากได้เคยเฮ็ดใจนะ
อืม
นี่แต่กูเถอะ
อืม เออ
ปืนก็บ่จะเฮ็ด
อืมอื่นบอกว่าเฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วยก็ซื่อๆอยู่
อืม
ใส่บ่น้ำ
อืมเอาละ
ลึงเด้
อืม
คอยกินกินนะ
โอ้โอ้ ยาบางได้มันเปื้อนเบื่อแล้วโอ้ เออเอาบอกให้ เดี๋ยวโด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 กินข้าวโด โดเอ้ยกินข้าวโดโดเอ้ยกินข้าวน้ำทำหน่อยเด้
ยาเป็นหยัง เฮ้ย
อ
มันสดก็ได้
ดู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 โดแกงหางดู โดมันเห็นยังเนาะ โดมันได้ปลาบ่เนา
ต้องเอานี้จังสด
ข้างหัวละผ้าพระได้อยู่ท้อง
ะ
บ่ ดูดิมันคอมันบ่มี
จับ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  เจ็บอาบน้ำมีคอ ตาก็จ้องแลมองในตาหน่อยผู้ไป
คือโหระพา
ดูจนใหญ่ไม่มีลมใหญ่
เฮ็ดที่เด้อน้ำมันเด้อ
บิน ต้องเจอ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  แม่ก็เรียกไปบิน อืม
นก อันนั้นว่าแขนกินไก่ มันฝอยบ่
อืม
นี่บ่มักแห้นอันนี้
ไอ้บ้านละซ่ากินไก่
แล้วนะยังนะ
ตั้งอยู่ตีนน้ำเด้กินให้กูน้ำ
ยัง
เอาน้ำมันก็ได้ใส่แน่
เอายังอีกบ่เนย
มันก็เลยสดแซ่บ
ละซ่าเอายังอีกบ่
เอาบ่ตีนไก่นิดหน่อย
อันนี้ปะ
อืมเขาว่าเขาบอกยังน้องเนยเด้
เอา
เบิ่งสิตักให้
อ๋อ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาบ่ นะ
เดี๋ยวแม่จะเอาน้ำมาเสร็จให้เด้อ
อืม อืม
นี่นี่ พอแล้ว
มันไม่ทราบเอา
บ่เป็นก็บอกกิน
ป้าตัวยังไรตัวนักชา
โอ้ยน้ำมันคือละลายไปชู
ชีเบิดจะบ่นะ
พูดลงไปอีกเด้อ
ไปปากเด้อมีคนคนมาหาเอื้อยเลยฮะ
อืม
ฆ่าอะไรมันไปบ่ได้บัด มันก็แห้งสมเขา
โอ้ยเห็นว่าอย่างนะ
อืม รับตาใช่บ่
เป็นตาจริงๆ
เห็นเป็นพิงใช่สิ
เฮ้ย สั่งเด้สั่งคนหน่อยเด้ อะไรแม่ก็พ่อบอกให้เฮ็ดด้วยฮะเฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งดู
บ่มีเหตุอีกดิ
มีเฮ็ด
อืม ซื่อๆอยู่
บอกพ่อใหญ่มา
บ่บอกกับปิ๊งปิ๊ง
หยุด
ใช่ลูก น้ำแพงบ่
เป็นได้เล็กหน่อยกินดุ
ย่อถวยใช้รถขึ้นไปเท่า
อืมอืมอืม
ปิ้งปิ้งลูกปิ้งมาดูสิเด้อ ยันเลย
อืมเถิงเหรอ
อ้าว
บ่เรื่องบ่เรื่องบ่เรื่อง ไอ้ไปอยู่ผมเลย
เฮ็ดเอื้อยได้เฮ็ดเอื้อยได้
ลองรถมารถจะดึงเลย
ว่า ดีนะปิ้ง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 นะ
มาตีได้เขาตีโลดตีโลด
ยัง
เอื้อยตีได้ค่ะ
โอ้ยเห็นมาค่ะ
หมูบยานที่
ตีมือนะ
เอาไปตีอย่างอย่าง
ปิ้งปิ้งใช่ด้วยฮะ
รับตาว่าแม่งคำพองอะลูกเว้ย
เออ
<laughs> ห้าก็คิดออกว่าไผคือว่าคำพองอะขากโลก
คำพ้องบ่เห็น
เพราะปกระเพาะมันไม่เห็นใต้หยิบใช่ฮะ
อืม
คำพ้องซองบ่นี่
อืม บ้านบ่เห็นมันเห็ด บักนายยังร้องบักนี่ดิยังไง
ดับเบิลแล้วนะดับเบิลดับเบิล
มาที่พี่น้อง ให้บ่พูด
อืม
เอาพ่อเลยได้
อืม โอ้
ให้แล้วก่อน
สภาพ
แพ็คก็ นั่นมันก็หายเลย
น่ะ
มันก็หายเลย
กินไก่เด็ด กินไก่เด็ด
ไม่
กินไก่เด็ด
ยังบ่ทันแล้วบ่ฮู้แล้วบ่ห้ามอยากลงไปกวนเขาน่ะ
เขามาจะลุกไปวนเขา
เพื่อนอย่างอื่นเองเลยเย็นเลยนะ
ไปวน ไปวนเอื้อย ไปไปกินแล้วไปถึงมีรถเข็นไว้แต่ก็เบิ้นนั่น
น้องขึ้นประแพนถือไหน
เออแล้ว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  ยังบ่ทันเอาลงได้
จากน้อยจากน้อย
มาลง นั่นก็
คนลงเรือมันวนเขา มันยังดื้อ
สวัสดีป้าลุง
พอกันคลิปหน้าป้าลุงสำบายด
ป้าลุง
ี
อืม